สวัสดีครับผม สวัสดีคุณครูทุกท่านอีกแล้วนะครับ เก่งมากนะครับที่สามารถทำ อี พี หนึ่งนะครับสำเร็จนะครับในการลงชื่อเข้าใช้เนาะนะครับ ตอนนี้คุณครูก็จะอยู่ที่หน้าของห้องเรานะครับ แบบนี้เลย วันนี้ผมมาเป็น อี พี สอง ครับ การลงชื่อเรียบร้อยไปแล้ว อี พี นี้เลยจะมาสอนในเรื่องของ การเพิ่มนักเรียนนะครับ การเพิ่มนักเรียนเข้าไป และการตั้งค่านะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่นานนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเลยครับ ตรงนี้เราจะมี demo class นะครับ ตัวนี้เป็นห้องเรียนตัวอย่างนะครับ ลองเข้ามาดูก็จะเห็นว่ามีนักเรียนที่เป็นไข่อยู่นะครับ อ่า ไม่ต้องสงสัยนะครับ กดย้อนกลับก่อนเนาะ เราไปสร้างนักเรียนห้องเรากันนะครับ คุณครูกดที่ new class นะครับ กดที่ new class ได้เลย จากนั้นครับ ห้องเรียนจะชื่ออะไรครับ class name นะครับ อย่างเช่น คุณครูสอน คุณครูสอนวิชาคุณครูอยู่แล้วจะเขียนเป็นปอไปเลยเนาะ ง่ายดีนะครับ เพราะว่าเราจะมีอีกหลายห้องถูกไหม เราสอนหลายห้องนะครับ ผมทดลองเป็นอ่ะหกทับหนึ่งสมมตินะครับ เกรดนะครับ ผมก็จะเป็นชั้นเรียนของเด็กนะครับ ผมก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ตั้งหรือไม่ตั้งอะไรไม่มีผลนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมเป็นแชร์คะแนนให้ครอบครัวดูไหมนะครับ ในเบื้องต้นเรายังไม่ไปถึงขั้นนั้น ให้เราตั้งไปที่ don't share point with parents ก่อนก็ได้นะครับ ก็จะเก็บคะแนนไว้ดูสำหรับตัวเรานะครับ เราก็ create class เลยนะครับ สร้างห้อง อ่า คุณครูก็จะได้ห้องเปล่ามานะครับ ผม อันนี้กดย้อนกลับเนาะ เราจะได้หกทับหนึ่งมานะครับ เป็นห้องเปล่าไม่มีนักเรียนนะครับ ทีนี้เพิ่มนักเรียนยังไงนะครับ ผมก็ไปที่ add students นะครับ add student จากนั้นครับก็จะมี first and last name นะครับ first and last name เนาะ ก็พิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ ผมแนะนำเป็นว่าพิมพ์ชื่อจริงเด็กเท่านั้นนะครับ พิมพ์ชื่อจริงเด็กอย่างเดียว ส่วนนามสกุลครับ เราจะใช้เป็นเลขที่ของเขานะครับ ให้มันเรียงลำดับบนหน้าจอจะได้ดูได้ง่ายเนาะ อ่ะ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเราเอ่อเลขที่หนึ่งเนี่ย เด็กชายของเราชื่อ น้องดำนะครับ น้องดำ เราก็เว้นวรรคทีหนึ่งนะครับ เว้นวรรคนี่คือเราจะพิมพ์นามสกุลแล้วนะครับ เลขที่หนึ่ง ถ้าเป็นเลขที่เลขที่เดี่ยวนะครับ เป็นเลขที่หนึ่งเลขที่สองให้ใช้เลขศูนย์นำหน้าด้วยนะครับผม เพื่อเพื่ออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันตอนท้ายเนาะ คุณครูกด enter ไปเลยครับ จะได้น้องดำมาแล้วครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ กดปุ่ม enter บนแป้นพิมพ์ได้เลยนะง่ายดีนะครับ อ่า เลขที่สองชื่อน้องแดง อย่าลืมครับ เว้นวรรคหนึ่งครั้ง เลขที่น้องนะครับ ถ้าเป็นเลขเดี่ยวให้ใส่ศูนย์ด้วยนะ นะครับ สอง อ่า พิมพ์ไปต่อไปเลย น้องเขียว อ่า น้องเขียวนะครับ อ่า ศูนย์สาม ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม จนได้นักเรียนครบทั้งห้อง เดี๋ยวผมลองให้ดูห้าคนนะ นะครับ น้องม่วงอ่ะน้องม่วงนะครับศูนย์สี่น้อง น้องขาวนะครับอ่ะศูนย์ห้าโอเคนะครับคุณครูพิมพ์จนครบสามสิบคนของคุณครูแล้วนะครับผมอ่ะสมมุติครบหมดแล้วนะคุณครูกด save เลยนะครับผมกด save เลยอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้กดเว้นวรรคหนึ่งครั้งมันจะมาเป็นนามสกุลเราใช้เป็นเลขที่เด็กนะครับ สร้างเลยครับพอกดสร้างปุ๊บมันจะถามอันนี้ครับ connect parent and student to your class แล้วก็บอกว่า remind meter นะครับบอกเดี๋ยวไว้ทีหลังนะครับเดี๋ยวไว้ทีหลังอ่าทีนี้ก็มันจะสอนเรานะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนเองครูกดโอเค got it ไปเลยนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะคุณครูก็จะได้นักเรียนมาเยอะเลยใช่ไหมนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้เขาจะเป็นไข่นะครับคุณครูเขาจะเป็นไข่ก่อนเราสามารถตั้งได้ให้ฟักเป็นตัวมาตอนไหนนะครับฟักเป็นตัวออกมาเป็นสัตว์ประหลาดนะครับแต่ผมแนะนำว่าคาบแรกให้เขาเจอไข่ก่อนแล้วให้เขาลุ้นคาบสองมันจะช่วยกระตุ้นเนาะช่วยกระตุ้นให้เขาอันนี้ได้นะครับทีนี้เราไปตั้งค่าอะไรบางอย่างกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีนามสกุลไม่มีเลขที่เห็นไหมมันเรียงมั่วเลยนะครับคุณครูไปที่ Option นะครับ Option นะครับเป็นเครื่องมือของห้องนี้นะครับผมแล้วคุณครูไปที่การ Display Setting ก่อนนะครับ Display Setting คือหน้าจอนี้นะครับคุณครูสามารถปรับไซส์ได้นะครับถ้านักเรียนเยอะเห็นไหมครับตรงนี้มันจะเล็กลงนักเรียนเยอะเขาจะได้เห็นในหน้าจอเดียวกันถ้านักเรียนน้อยปรับใหญ่ๆเลยเห็นชัดๆห้าคนอย่างเงี้ยเห็นไหมครับของครูปรับน้อยๆไปเลยนะของผมปรับใหญ่ๆเพราะผมมีห้าคนเองนะครับจากนั้นมาที่ sort by ครับ sort by sort by หมายความว่าจัดนักเรียนตามอะไรตามชื่อหรือตามนามสกุลเราตั้งนามสกุลเป็นเลขที่ใช่ไหมเรากดไปที่ sort by last name มันจะเรียงเลขที่ให้เลยครับเลขที่หนึ่งถึงเลขที่ห้าอย่าลืมใส่ศูนย์นะถ้าเกิดเลขเดี่ยวไม่ใส่ศูนย์มันจะเรียงมั่วนะครับ และคุณครูมาปรับตรงนี้ครับ show last name ด้วยนะครับมันจะเห็นเลขที่เด็กด้วยเห็นไหมครับแค่นี้แหละกด save ได้เลยครับ ทีนี้เราจะเห็นน้องดำเลขที่หนึ่งน้องแดงเลขที่สองแล้วก็เห็นเลขที่น้องทุกคนเลยนะครับผมเนี่ยแหละประมาณนี้จากนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปตั้งวันฟักไข่นะครับวันฟักไข่ของสัตว์ประหลาดนะครับคือคุณครูมาที่ตัวของเด็กคนไหนก็ได้คนหนึ่งนะครับมันสามารถตั้งได้เลย และเข้าไปที่ how to hatch นะครับ hatch egg egg นะครับผมก็คือไข่ฟักนะครับไข่ฟักยังไงครูไปที่ view setting เลยครับ จากนั้นครับตรงนี้ครับมันบอกว่ามันจะไข่ทุกบอฟองนะครับจะฟักสี่สัปดาห์หลังจากที่สร้างห้องครับคุณครูแต่มันนานไปสี่อาทิตย์นี่มันเดือนหนึ่งนะครับเรามาที่ edit ครับคุณครูตั้งเวลาได้เลยนะครับผมว่าจะเอาเมื่อไหร่ นะครับ วันนี้ผมทำคลิปวันที่สามสิบนะครับแต่ว่ามันได้เร็วสุดวันที่สี่นะครับอย่างน้อยห้าวันนะครับคุณครูก็ทำวันนี้ทำวันไหนแล้วก็ตั้งไว้เลยว่าให้มันฟักวันไหนมันจะฟักพร้อมกันทั้งห้องนะแต่เราหลอกเด็กได้นะครับว่าเออเดี๋ยวใครคะแนนเยอะกว่าฟักก่อนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ ผมตั้งวันที่ สี่ นะครับผมแล้วกด save อ่าสี่นะครับ November สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือวันที่ สี่ เดือนพฤศจิกายนมันจะฟักออกมาแค่นี้แหละครับ คุณครูก็กากบาทออกไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปการเพิ่มเด็กนะครับ การตั้งนะครับ Display Setting นะครับ เปิดเลขที่นะครับผมแล้วก็ตั้งให้มันเรียงตามเลขที่นะครับ รวมถึงการปรับหน้าจอนะครับ Display Setting ให้มันใหญ่มันเล็กนะครับ ถ้าเล็กก็เห็นเด็กได้ทั้งห้อง ถ้าใหญ่คุณครูก็ต้องเลื่อนเอานะครับ แล้วแต่คุณครูเลยจะบริหารนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนอะไรครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ